คราวนี้ชีวิตของคุณรักเปรียบเหมือนการเดินทางเลยก็มีล้มลุกคลุกคลานว่าอยากจะให้กำลังใจอะไรคนที่กำลังล้มลุกคลุกคลานอยู่บ้างครับแบบผมเนี่ยครับทุกวันนี้ครับเมื่อไหร่จะไปถึงระดับณเดชน์สักทีก็ไม่รู้ เขาบอกว่าเป็นนรกก่อนเนี่ยช่วงเนี้ย มีอะไรให้กำลังใจไหมครับ
คือเวลาที่คนเราเกิดมานะคะเราเลือกเกิดไม่ได้ค่ะเราไม่สามารถบอกว่าเราจะขอเกิดเป็นลูกเศรษฐีเกิดเป็นคนรวยเกิดมาในครอบครัวที่ดีเราไม่สามารถเลือกได้นะคะ เราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นได้เวลาที่เราอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งอะค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเรามัวแต่สมมติสมมตินะคะต้องยกเป็นตัวเลขเป็นเงินสมมติถ้าเรามีเงินอยู่พันบาทเนี่ยแล้วเราก็บอกว่าฉันมีเงินพันบาทฉันแย่แล้วฉันไม่อะไรเราคร่ำครวญแต่เรื่องนี้นะคะเราก็จะมีเงินพันบาทอะดีไม่ดีพันบาทนั้นก็จะหมดไปเหมือนกันนะคะแต่สำหรับรักเนี่ยค่ะตอนที่รักเกิดมาเนี่ยรักตั้งเป้าไว้เลยตอนเด็กๆนะรักยังเล็กๆอยู่เลยรักบอกว่ารักอยากมีเงินเจ็ดหมื่นบาทเจ็ดหมื่นบาทนี่ไว้ทำอะไรเอาไว้ เวลาเราเจ็บป่วยจะได้มีค่าเงินรักษาพยาบาลพอหลังจากนั้นมาก็เป็นเจ็ดแสนบาทนะคะเจ็ดล้านบาทแล้วก็เป็นเจ็ดสิบล้านบาทจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนะคะคือเราไม่ได้มอง แค่ที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันนะคะเรามองไปที่ห้าปีสิบปีข้างหน้าเวลาที่เราตั้งเป้าหมายในชีวิตเอาไว้นะคะเป้าหมายนะคะจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะทำอะไรสมมติว่าเราตอนนี้เรามีเงินอยู่ หนึ่งพัน บาทแต่เราตั้งเป้าหมายไว้เราจะมีเงินเจ็ดล้านเพราะฉะนั้นพอเราตั้งเป้าหมายปุ๊บเนี่ยค่ะเราจะเริ่มเดินตามทำยังไงให้เรามีเงินเจ็ดล้านแล้วไต่เต้าไปเรื่อยๆอะค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่กำลัง มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะขอให้เรามีเป้าหมายของเราที่ชัดเจนนะคะว่าห้าปีสิบปีเราจะเป็นไง รับรับรองได้เลยว่าถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะแล้วก็รู้ว่าถ้าเราได้เป้าหมายนั้นแล้วเราจะได้อะไรเราทำได้แน่นอนค่ะ
นี่ แล้วแล้วคุณรักว่าอะไรที่ทำให้มนุษย์จำเป็นต้องมีเป้าหมายอะครับอะไรอะไรคือสิ่งนั้นครับ
เป้าหมายนะคะมันเป็นตัวกำหนดทิศทางในการเดินของเราค่ะถ้าจริงๆแล้วเรามีเป้าหมายนะคะคนเราเนี่ยเรามีเป้าหมายทุกวันมีเป้าหมายว่าเดี๋ยวเราจะไปกินผัดไทยเดี๋ยวมื้อเย็นเราจะกินนู่นกินนี่
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
เรามีเป้าหมายตลอดนะคะแต่เราอะไม่ได้เอามาประยุกต์ใช้ไม่ได้เอาเป้าหมายนั้นมาประยุกต์ใช้ในระยะยาวค่ะ
ครับ อ๋อ
เราต้องตั้งเป้าหมายใหม่ว่าหนึ่งปีเราจะเป็นอะไรสองปีเป็นอะไรสามปีเป็นอะไรอะค่ะเป้าหมายเป็นตัวกำหนดทิศทางของเราให้เราก้าวเดินเหมือนอย่างเวลาที่เราอะค่ะ
ครับ อืม
ออกจากบ้านเนี่ยเวลาเราขับรถอะเรามีเป้าหมายถูกไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ
เราไม่เคยอยู่ดีออกจากบ้านแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนไม่มีใช่ไหมคะ
ออกมาแบบไม่รู้จะไปไหนเออเอาไม่มีครับก็คือเราต้องมีเป้าหมายก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะพอสมมติเราเราออกกำลังจะออกจากบ้านแล้วเรามีเป้าหมายว่าเราจะไปเชียงใหม่
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะเป้าหมายว่าจะไปเชียงใหม่ก็ทำให้เราเนี่ยค่ะเริ่มเดินทางที่จะไปเชียงใหม่
ครับ
เวลาเราตั้งเป้าหมายชีวิตก็เหมือนกันสมมติเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเป็นหมอ เป้าหมายของเราก็เริ่มเดินไปเพื่อจะให้เราเป็นืหมอค่ะเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะมีเงินร้อยล้าน
อ ม
เราก็เริ่มเดินไปในทุกทิศทางที่เรามีเงินร้อยล้านนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือคุณล้างจะบอกว่า ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมันมีเป้าหมายตัวมันเองอยู่แล้วในชีวิตประจำวันก็มีเป้าหมายและเป้าหมายมาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เป้าหมายของ ไอ้ฟ้าพาราไดซ์ก็อยากจะขายได้สักห้าหมื่นเล่มนะครับมันทุกคนจะมีเป้าหมายเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะมีเป้าหมายเล็กน้อยสู้เรามีเป้าหมายใหญ่ด้วยเลยไม่ดีกว่านะครับเหมือนที่ฝรั่งบอกในๆคุณจะคิดแล้วก็คิดให้มันใหญ่ไปเลยนะครับ The thing is respect ขอบคุณครับ